ครับวันนี้หนึ่งร้อยเรียงเมืองโบราณยสยาม พาท่านมาที่ อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ สำหรับโบราณสถานที่จะนำเสนอในวันนี้คือ โบราณสถานทวารวดีโคกเศรษฐีติดตามชมกันนะครับ โบราณสถานทวารวดีโคกเศรษฐี สร้างในยุคทวารวดี พุทธศตวรรษที่ สิบสาม เป็นสถูปที่เรียกว่าเจติยะเจดีย์ ร่วมสมัยกับเจดีย์ในกลุ่มเมืองโบราณคูบัว จังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มคติเถรวาท มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองอนุทราปุระ ประเทศศรีลังกา
ครับก็สวัสดีครับวันนี้หนึ่งร้อยเรียงเมืองโบราณสยามครับก็อยู่ที่สถูปโคกเศรษฐีที่อำเภอชะอำนะครับ เดี๋ยวเรามาชมว่าสถูปโคกเศรษฐีมีลักษณะเป็นยังไงบ้างครับติดตามติดตามชมครับ สักครู่นะครับ
สถูปโคกเศรษฐีตั้งอยู่ที่ บ้านโคกเศรษฐีหมู่ที่หก ตำบลนายาง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี บริเวณใกล้เชิงเขาจอมปราสาท ซึ่งอยู่ในเขตเทือกเขานางพันธุรัตน์ หันหน้าไปทางทะเล ทิศตะวันออกของหน้าเขาจอมปราสาทที่เชื่อมต่อ เป็นเทือกเขาเดียวกับเขาเจ้าลาย ซึ่งเป็นแนวเขาขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่ม อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี อยู่ห่างจากทะเลชะอำประมาณ สี่กิโลเมตร
สถูปโคกเศรษฐีนะครับ อยู่ที่ชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ มีความสวยงามนะครับ เป็นสถูปสมัยทวารวดีพุทธศตวรรษที่สิบสองนะครับ
สถูปโคกเศรษฐี ตั้งอยู่บนเส้นทางการค้าและการเดินทางเลาะชายฝั่งและการเดินทางบนบก ข้ามแนวที่ราบสูงจากภาคใต้ ลงมาพบกับที่ราบลุ่มเพชรบุรีเป็นจุดแรก ใกล้เส้นทางเดินเรือเลาะชายฝั่ง จึงเหมาะสมกับการตั้งชุมชนสำหรับแวะพักแรม ซึ่งต่อมาคงได้กลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ หรือสถานีการค้าในยุคทวารวดี ระหว่างเส้นทางขึ้นไปยังเมืองโบราณคูบัวราชบุรี ก่อนหน้าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้มีการ ลักลอบขุดลงไปตรงกลางสถูปเป็นหลุมขนาดใหญ่คาดว่าน่าจะได้พระบรมสารีริกธาตุ วัตถุโบราณ อันมีค่าตลอดจนพระเครื่องดินเผา เป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นจึงมีการลักลอบขุดสมบัติ มาอยู่เสมอจนแทบไม่เหลือโบราณวัตถุมีค่าแต่ต่อมา มีพระสงฆ์มาจำพรรษา ในบริเวณโคกเศรษฐีและตั้งสำนักสงฆ์ตรงนั้นให้ชื่อว่าสำนักสงฆ์ทุ่งเศรษฐี การขุดหาสมบัติอันมีค่าบริเวณสถูปร้างดังกล่าวจึงมีอันยุติไปในช่วงนั้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง กรมศิลปากรได้รับแจ้งจากสำนักสงฆ์ทุ่งเศรษฐี ขอให้มาตรวจสอบเนินโบราณสถานโคกเศรษฐี โดย ท่านอัศวีสอนจิตติหัวหน้าหน่วยศิลปากรที่สองสุพรรณบุรีในขณะนั้น ได้เดินทางมาตรวจสอบพบว่าเป็นฐานโบราณสถานก่ออิฐ ขนาดเนินดินประมาณ ยี่สิบห้า เมตร มีร่องรอยหลุมลักลอบขุดเป็นหลุมลึกบริเวณกลางเนินดิน จากลักษณะอิฐที่ใช้ก่อสร้างสันนิษฐานว่าเป็นโบราณสถานสมัยทวารวดี พุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก และต่อมาในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กรมศิลปากรได้ขุดแต่งเพิ่มเติมพร้อมทั้งบูรณะฐานพระสถูปเจดีย์โคกเศรษฐี จากการบูรณะจะเห็นลักษณะทางสถาปัตยกรรมคือ สถูปโคกเศรษฐีก่อด้วยอิฐสอดิน ส่วนฐานล่างมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาดความกว้างประมาณ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เมตร เป็นฐานประทักษิณที่มีผนังคั่นด้วยเสาอิงแบบเป็นช่องๆ มีบันไดทางขึ้นด้านทิศตะวันออกและตะวันตก รองรับเรือนธาตุเจดีย์มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดประมาณ สิบแปด คูณสิบแปด เมตร มีฐาน ยกเกล็ด ที่บริเวณกึ่งกลางของผนังแต่ละด้าน และมุมทั้งสี่เกิดเป็นกระเปาะขึ้นมาแปดมุขโดยรอบ โดยฐานชั้นล่างสุดเป็นฐานชุกชี ผนังสี่เหลี่ยม ฐานอุปาณะหรือฐานเขียงซ้อนกันสองชั้น รองรับฐานบัวลูกแก้ว ซึ่งเป็นเส้นลวด ทรงโค้งขนาดใหญ่จากอิทธิพลของสถาปัตยกรรมในอินเดียใต้ แต่จะเป็นทรงหม้อน้ำ คอดที่ส่วนล่าง มีร่องรอยการเขียนลวดลายพันพฤกษาประดับด้วยสีแดง ถัดขึ้นไปเป็นชั้นกำพระก่อเป็นผนังเรียบทางบนและล่าง ตรงกลางยุบเข้าไปเป็นท้องไม้เรียกว่ากันทะ ก่ออิฐยื่นสลับกันบริเวณอิฐนูนขึ้นมา ฉาบปูนเป็นรูปสี่เหลี่ยมปาดมุม ทำให้เกิดช่องว่างสลับกับปุ่มนูนโดยรอบแบบขื่อปลอม ตกแต่งปูนปั้น รูปพันธุ์พฤกษา เหนือขึ้นไปเป็นฐานอุปาณะรองรับผนังเรือนธาตุขนาดใหญ่ ผนังคั่นด้วยเสาอิงเสาติดผนังแบ่งออกเป็นช่องๆ ช่องละประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร เพื่อประดับประติมากรรมปูนปั้น รูปคนแคระ เหนือขึ้นไปเป็นลวดลายเรียบสี่เหลี่ยม รองรับผนังก่ออิฐมีเสาประดับตกแต่งคล้ายส่วนแรก แต่มีขนาดความกว้างและความสูงมากกว่า ถัดจากส่วนนี้ขึ้นไปเป็นส่วนขององค์สถูปเจดีย์ที่มีสภาพชำรุดพังทลายจนเกือบหมด ในช่วงการขุดแต่งนั้นพบโบราณวัตถุจำนวนมากสามารถแบ่งออกได้เป็นห้าประเภทดังนี้ หนึ่ง โบราณวัตถุประเภทดินเผา พบเป็นภาชนะดินเผาจำนวน หนึ่งร้อยสิบ ชิ้น ส่วนใหญ่จะพบอยู่ในฐานพระเจดีย์ช่องที่เกิดจากการยกเกล็ด สันนิษฐานว่าคงใช้ใส่น้ำมันจุดไฟเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา สอง คือโบราณวัตถุประเภทโลหะ พบเป็นองค์พระพุทธรูปสำริดหนึ่งองค์ สูงเพียง สิบสาม เซนติเมตร พระเศียรหักหายไปพระกรขวา พระบาททั้งสองข้างหักหาย ประทับยืนในท่าตริพังหรือยืนเอียงตน ครองจีวรห่มคลุม พระหัตถ์ซ้ายจับจีวร อันเป็นลักษณะที่ยังคงมีความใกล้เคียงกับศิลปะแบบสมัยคุปตะและหลังคุปตะ ซึ่งเป็นพุทธรูปสมัยทวารวดีตอนต้น ตามรูปแบบพัฒนาการของพระพุทธรูปสมัยทวารวดี ที่หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุลได้ศึกษาและจำแนกเอาไว้ กำหนดอายุราวๆพุทธศตวรรษที่ สิบสอง อีกทั้งยังพบเหรียญสำริดหนึ่งชิ้น ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ห้าจุดห้า เซนติเมตร หนา ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร ไม่ปรากฏลวดลายใดๆ สาม คือโบราณวัตถุที่ทำจากหิน พบเป็นลูกปัดหินทรงกลมแบบลูกโลกจำนวนหนึ่งชิ้น รูปปริซึมหกเหลี่ยมจำนวนสามเม็ด ทั้งหมดทำจากแร่ประเภทหินตระกูลคอส สี่ก็คือโบราณประเภทเปลือกหอยนะครับ พบเป็นเปลือกหอยสังจำนวนหนึ่งตัว กว้าง เก้า เซนติเมตร ยาว สิบสี่ เซนติเมตร มีลักษณะถูกตัดเปลือกออกด้านบนนะครับ ตามแนวยาวสันนิษฐานว่าอาจจะใช้ในพิธีกรรมทางศาสนานะครับ ห้า คือโบราณวัตถุประเภทปูนปั้น พบเป็นชิ้นส่วนประติมากรรมและลวดลายปูนปั้นประดับสถาปัตยกรรมโดยพบจำนวนมากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า ชิ้น จำแนกเป็นพระพุทธรูป เป็นส่วนของพระเศียร สิบแปด ชิ้น พระวรกาย ห้า ชิ้น พบทั้งแบบประทับยืนและประทับยืนตริพัง นอกจากนี้ยังพบชิ้นส่วนของปูนปั้นรูปเทวดา หรือบุคคลชั้นสูง ลักษณะใกล้เคียงกับศิลปะอินเดียแบบคุปตะและหลังคุปตะ และส่วนใหญ่จะแสดงหน้าตาและการแต่งกายของคนพื้นเมือง ที่น่าสนใจคือรูปศีรษะบุคคลจะสวมหมวกแขก ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับภาพบุคคลที่พบบนแผ่นอิฐสมัยทวารวดีณ เจดีย์จุลปโทนจังหวัดนครปฐม และภาพปูนปั้นชาวต่างชาติที่พบในเมืองโบราณคูบัวด้วย อีกทั้งยังพบปูนปั้นรูปคนแคระ ซึ่งเป็นชิ้นส่วนของมือเท้าและรูปอมนุษย์ รูปสัตว์ต่างๆ ที่ใช้ประดับตกแต่งรอบฐานโบราณสถานตามคติ เรื่องการค้ำจุนรองรับพระศาสนาที่พบตามโบราณสถานสมัยทวารวดี เช่น เมืองโบราณคูบัว เมืองโบราณนครปฐม ซึ่งจะพบเป็นรูปบุคคล รูปยักษ์แคระเป็นส่วนใหญ่ นอกจากนี้ยังพบสถาปัตยกรรมประเภท เสาประดับซุ้มเรือนแก้วหรือกูทุ ลวดลายต่างๆ เช่น ลายก้านต่อดอก ลายก้านขด ลายดอกไม้เป็นต้น ที่น่าสนใจคือ พบชิ้นส่วนทางสถาปัตยกรรมที่สันนิษฐานว่าเป็นยอดของพระเจดีย์ มีลักษณะนูนโค้งคล้ายกีบมะเฟืองขนาดใหญ่ สำหรับในภาพนี้คือด้านบนของโบราณสถานทวารวดีโคกเศรษฐีนะครับ ซึ่งสำนักศิลปากรพื้นที่ราชบุรีได้ทำการบูรณะเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมีลักษณะสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่อนุญาตให้สตรีขึ้นมาชมตรงนี้นะ เพราะว่าตรงนี้คือเป็นส่วนของยอดพระเจดีย์นะครับ ก็คือต้องสำรวมมากๆ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็จริงๆแล้วไม่สมควรขึ้นมาตรงนี้ เพราะว่าทั้งชันและอันตรายมากนะครับ อันนี้ก็คือผมขึ้นมาเพื่อถ่ายรูปให้ท่านชมว่าบริบทรอบๆของสถูปด้านบนเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อให้ดูว่าเขาบูรณะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ โบราณสถานทวารวดีโคกเศรษฐี ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เล่มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง โดยใช้ชื่อจดแจ้งว่า เจดีย์ทุ่งเศรษฐี ในเวลานั้นทางราชการจะใช้คำว่าเจดีย์ทุ่งเศรษฐีตามชื่อของสำนักสงฆ์ทุ่งเศรษฐีที่ตั้งอยู่ในเขตนั้น แต่ต่อมาสำนักสงฆ์ดังกล่าวร้างลง ไม่มีพระจำพรรษาอยู่ ประกอบด้วยตรงนั้นเป็นเขตหมู่บ้านโคกเศรษฐี และชาวบ้านในพื้นที่มักเรียกว่าโคกกะถี หรือที่เรียก กันกับที่บริเวณเจดีย์ดังกล่าวก็เรียกว่าเจดีย์โคกกะถี ซึ่งคำว่ากะถีก็หมายถึงเศรษฐีนั่นเอง จึงทำให้ภายหลังอำเภอชะอำ จึงได้ทำเรื่องไปยังกรมศิลปากร เพื่อขอเปลี่ยนชื่อจาก เจดีย์ทุ่งเศรษฐีเป็น โบราณสถานทวารวดีโคกเศรษฐี เพื่อให้สอดคล้องกับชื่อหมู่บ้านที่ใช้เรียกกันจนถึงปัจจุบันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลประกอบคำบรรยายและภาพประกอบบางส่วนจาก สำนักศิลปากรที่หนึ่งจังหวัดราชบุรีมาณโอกาสนี้นะครับ และที่ขาดไม่ได้สุดท้ายขอขอบคุณคุณพี่ณัฐพร พรหมประเสริฐ คุณพี่มาคมาศกลิ่นแก่นจันทร์ ที่อำนวยความสะดวกในการเดินทางมาจังหวัดเพชรบุรีในครั้งนี้นะครับ ขอขอบคุณมาอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับเจดีย์ทุ่งเศรษฐีครับที่ชะอำเพชรบุรีนะครับ ก็มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ เป็นสถูปสมัยทวารวดีที่น่าสนใจครับ แล้วติดตามชมได้ใหม่ว่าวันหยุดสุดสัปดาห์หน้าหนึ่งร้อยเรียงเมืองโบราณย่านสยามจะไปที่ไหนสำหรับวันนี้สวัสดีที่สถูปโคกเศรษฐีนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ เจอกันคราวหน้านะครับ